สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน Vite นะครับ ตัว Vite เนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่ารวดเร็วนะฮะใช้งานร่วมกับ Vue 3 ตัวนี้จะเป็นตัวคล้ายๆว่าตัว Build Tool นะของ Vue นะฮะปกติเราจะใช้ Vue Cli ตอนนั้นจะใช้พวก Webpack ในการ Build แต่ว่าตัวเนี้ย จะเร็วกว่ามากฮะ10 เท่าขึ้นไปฮะ10 เท่าถึง100 เท่าเลยนะฮะ มีบางเว็บบอกว่าอย่างนั้น ก็ตัวนี้ก็จะสามารถ start server ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ก็ hot module reload ได้อย่างรวดเร็วนะครับ มีการ optimize code แล้วก็ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียบางอย่างนะ เช่นว่ามันจะใช้ สำหรับเบราว์เซอร์รุ่นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวลอง get start ดูฮะ ถ้าเราเริ่มใช้กด get start เข้ามาดูตัวนี้วิธีติดตั้ง เราก็แค่ copy คำสั่งนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผม copy ไปแล้วก็ไปรันที่ command line นะฮะแปะลงมาเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเร็วแค่ไหน พอกด เสร็จปุ๊บเดี๋ยวรอแป๊บเดียวฮะแต่เน็ตผมไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะรอแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้โหลด เนื่องจากมันโหลด ตัว โมดูลอะไรต่างๆมันไม่ได้เยอะมันจะโหลดเร็วอ่ะสร้างโปรเจกต์ฮะใส่ชื่อเดี๋ยวผมขอใช้ชื่อ Vite test นะฮะ แล้วก็เลือก framework framework มีให้เลือกหลายตัวนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะใช้ Vue แล้วก็จะไม่ได้ใช้ TypeScript นะเป็น JavaScript กดเลือกไป ก็อ่ะเสร็จแล้วโปรเจกต์ต่อไปก็ cd vite test แล้วหลังจากนี้ก็ npm install นะฮะ แค่ขั้นตอนแรกๆก็ค่อนข้างถือว่าเร็วนะฮะ ถือว่าเร็วมากเหมือนกัน โทษครับพิมพ์ผิดเดี๋ยว npm install เนื่องจากการติดตั้งมันไม่ได้ใช้โมดูลเยอะ แล้วก็ เดี๋ยวที่เร็วจริงนะคือตอนรันเว็บเซิร์ฟเวอร์จะเร็วมากในช่วง development นะ ลองคิดดูว่าวันวันหนึ่งเรา ต้องรันกี่รอบนะพอรันขึ้นมาแล้วก็มัน hot module reload มัน reload ค่อนข้างเร็วมาก ก็ประหยัดเวลาได้พอสมควร เครื่องไม่หน่วงเลยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย npm run dev ดูก่อนเลยเดี๋ยว run dev ให้ดูแป๊บเดียวขึ้น ปึ๊บขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเห็นนะ โอเค ถือว่าเร็วมากนะฮะ แล้วก็เปิดมันขึ้นมา พอร์ต 3,000 ตัวนี้ออกมาก็เหมือนใช้ Vue CLI ทำนะฮะ โอเค กดลองคลิกเขาดูใช้งานได้ เขาแนะนำว่าให้ใช้ Visual Studio Code กับ Volar นะครับ แต่ผมตอนนี้ก็ใช้Vetur อยู่ เดี๋ยว cancel ก่อน เดี๋ยวเรียก Visual Studio Code ขึ้นมา อันนี้เปิด Visual Studio Code แล้ว โอเค ดู structure โครงสร้างมันก็โครงสร้างไฟล์คล้ายๆเลยก็เหมือนกับของ Vue CLI เดี๋ยวผมขอย้ายตรงนี้นิดหนึ่งจะได้เห็นสองหน้าพร้อมกัน ครับ โอเค ดู src ข้างในก็โอเคมี main.js แล้วก็มี app.vue มี component มี asset โครงสร้างก็เหมือนเดิมนะคล้ายๆ เสร็จแล้วมี component hello world เหมือนกัน ก็เริ่มจากตัว index.html id เป็นแอปเขาจะ inject ตัว UI มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะไปเริ่มเรียกจากที่ main.js main.js ประกอบไปด้วย app.vue นะฮะ แล้วก็ create app แล้วก็เมาส์ไปที่ตัวเมื่อกี้ครับ ตัวที่มันเป็น id app นะครับ ก็โดย structure ที่สร้างออกมาก็เหมือนกับตัว Vue CLI เหมือนกันนะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยใช้งานเหมือนกันเป๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะตัวนี้โมดูล Hello World เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อน ไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเราจะสร้างโมดูลของเราเอง เดี๋ยวลองทดสอบฮะการใช้งานดูว่ามันต่างจากเดิมไหม ตัวนี้เป็นภาพฮะจะเห็นว่าหน้านี้ที่เห็นด้านขวามือเนี่ยครับ มันก็มีโมดูล Hello World คือเป็นส่วนของตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยตัวหนังสือทั้งหมดเนี่ยครับ แล้วมีภาพอยู่ข้างบนหนึ่งภาพแค่นั้นเองครับ เดี๋ยวเราลบตัวนี้ทิ้งก่อน แล้วก็import เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างโมดูลเอง เดี๋ยวคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แล้ว แล้วก็เมื่อกี้ผม stop server ไปมันยังไม่ขึ้นนะมาดูใน hello world มันก็อาจจะคนเพิ่งเริ่มใช้อาจจะงงๆนะเดี๋ยวผมลบทิ้งฮะแล้วเริ่มใหม่แต่ต้นเลยครับ โดยที่เปล่าๆไม่มีอะไรสำหรับคนหัดใช้ Vue ก็ผมแนะนำว่าใช้ตัวนี้ครับ Vite เลยก็ได้ มันก็จะสะดวกและรวดเร็ว ผมขอภาพออกก่อน เดี๋ยวทำใหม่ขึ้นมาเป็น tag h1 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวmain page แล้วกันเป็นตัวนี้เป็นหน้าหลักนะอยู่ใน app.vue ตัวนี้เป็นหน้าหลักนะของเรา เราจะเริ่มต้นที่หน้านี้ตรง component อาจจะสร้างเป็นอาชีพผมนั้นอุ้ม .vue สร้าง component แทน hello world ไหมครับผมใช้ Vetur ก็มี scaffold ตัวนี้ออกมา นี่คือโครงของ Vue นะมี template script แล้วก็ style ตอนนี้ก็เป็นปกติ แล้วแต่เราจะใช้ตัวไหนก็ได้ h2 นี่เป็นหัวข้อระดับ2นะครับเดี๋ยวใช้เป็นอุ้ม component แล้วกันได้รู้ว่ามันถูกเรียกจากตรงนี้ ตัว component ก็เป็นการ define tag HTML ขึ้นมาใหม่เอง เช่นว่าตัวนี้เป็น Vue 3 แล้ว เราสามารถใช้ภายใต้ template เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องมี root อันเดียว เรามีหลาย root ได้เปิด terminal เดี๋ยว run ขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อกี้ stop ไปแล้ว npm run dev เหมือนเดิม สักครู่ ก็นี่ขึ้นมาแล้วครับ Main page เรียบร้อยที่เราทำไปเมื่อกี้ ก็ component ยังไม่ได้แสดงเดี๋ยวแสดงที่การเรียก component ตอนนี้มัน export default อยู่แล้ว ก็ที่เหลือคือไป import ที่หน้านี้ที่หน้าหลัก เดี๋ยวเราจะเอา import ตัวนี้ขึ้นมาเปลี่ยน hello world เป็น อุ้มนะ OOM ต้องขึ้นด้วยตัวใหญ่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น เปลี่ยนตัวนี้นิดหน่อย เซฟปุ๊บ แล้วก็เรียกใช้อย่างเงี้ยเป็นแท็กอุ้มไม่เอาแบบนี้ เดี๋ยวผมเป็นแท็กแบบ อันเดียวดีกว่า เซฟเรียบร้อยเนี้ยอุ้ม component โผล่ขึ้นมาแล้วในหน้านี้ ก็เดี๋ยวเรามาลอง ทำตัวอื่นๆดู เดี๋ยวเพิ่มอะไรดีล่ะ มาตัวนี้เดี๋ยวมาดูตรงสไตล์แล้วกัน ผม scope เฉพาะตัวนี้นะฮะ ของไฟล์นี้ไฟล์เดียว scope style ของที่นี่ ผมเซตเฉพาะ h2 ให้เป็นสี color สีอะไรดี สีน้ำตาล ต่อไปอีกแท็กหนึ่งแท็ก p แท็ก p background ใส่ background ให้มันหน่อย background color ใส่สีหน่อยเอาสีอ่อนๆหน่อยดีกว่า สีนี้แล้วกัน โอเค เซฟปุ๊บขึ้นเลยนะรวดเร็วครับ แล้วก็ เดี๋ยวทำอย่างอื่นที่ต้องทำก็เช่น อะไรดีล่ะทำพวกเราเตอร์เดี๋ยวมาดูเราเตอร์นะครับ ก็ในเว็บ Vue Router Vue 3นะจะต้องใช้ Vue Router เวอร์ชัน4 ถ้าตัวเก่า Vue 2 จะใช้ Vue Router เวอร์ชัน3จะงงนิดนึงเราใช้เวอร์ชัน4นะฮะ ก็สั่งตามนี้ npm install Vue Router @4 stop ก่อนนะ เดี๋ยวติดตั้ง ก็รอสักครู่ในการติดตั้ง Vue Router Vue Router ก็คือ เหมือน site web navigator ที่เป็นข้างบนกด ก็เปลี่ยนหน้านู้นหน้านี้ฮะหลักๆ จริงๆมันเหมือนcomponent นะครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นทั้งหน้าเลย แล้วก็มีตัวช่วยในการคลิกเพื่อเปลี่ยนหน้า เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตัวอย่าง ติดตั้งเสร็จแล้วดูตัวอย่าง อันนี้เป็นส่วนของ JavaScript ที่เราจะใช้งาน ตัว JavaScript นะครับ ก็ เอาตาม format นี้แล้วกัน รู้สึกมันจะต่างจากตอน เวอร์ชันก่อนหน้านี้หน่อย สร้างโฟลเดอร์ router แล้วข้างในเพิ่มไฟล์ชื่อ index.js แล้วก็ copy โค้ดตัวนี้ไป เดี๋ยว format นี้ต้องแก้นิดนึง ผมก็ copy ไปบางส่วนก่อน copy แค่นี้พอ แปะลงมานะครับ ก็ที่เราใช้นี่คือส่วนของ route ก็มี slash ก็คือ นอกสุดหน้าสุดก็เป็น home slash about ก็จะเป็นของ หน้า about ตัวนี้มันเป็น single page application นะฮะ การ route ไปหน้าต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในไฟล์เดียวที่อยู่บนเว็บเซิร์ฟเวอร์ ไม่ใช่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ที่เราดาวน์โหลดมาบนเบราว์เซอร์เราแล้ว เดี๋ยวเรา import กันนะฮะ มันจะไม่เหมือนกับ server side render ลืมไปเดี๋ยวผมต้องสร้างหน้าให้มันก่อนสร้าง view สร้างโฟลเดอร์ชื่อ view ก็คล้ายๆ component นะแต่เราแยกกันนิดนึงว่าส่วนนี้เป็นส่วน view view ชื่อ home กับ view ชื่อ about นะครับ สักครู่ เนื่องจากมันเป็น client side render ก็คือทุกอย่างมันจะอยู่ฝั่ง client ทั้งหมด เพียงแต่ว่ามันจะเหมือนเรากดแล้วไปลิงก์นู่นลิงก์นี้บนเซิร์ฟเวอร์ครับ เป็น about นะครับ โอเค สร้าง template เหมือนกัน เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยว home about ทำคล้ายๆกันนะ จะได้รู้อันไหนเป็นอันไหน อันนี้ถือเป็น overview การใช้ Vue แล้วกันนะ ทั่วไปแบบไม่ต้อง programming อะไรเลย ก็ แค่ลองสร้าง component ขึ้นมา ลองใส่ชิดนิดหน่อย HTML เหมือนเราทำหน้า ธรรมดาขึ้นมา โอเค หน้า home page ให้หน้า home หน้า home เป็นหน้าแรก ตัวนี้จะถูก และ ฉีดไปที่ยิงไปที่ app.vue นะเรา import มา เรา import ทั้ง home กับ about จุดจุด slash view slash เฮ้ยเดี๋ยวหลุด โทษทีhome เอ๊ะทำไมมันต้องขึ้น home.vue อะแต่เดี๋ยวตามนี้ก่อนแล้วกันนะ ซึ่งมันแปลกๆนิดหน่อย ที่มันควรจะ ทำให้อัตโนมัติเซฟแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าผ่านเนี้ย เราให้ตัว view เนี่ยเป็นเหมือน component นะฮะ ตัว router ก็มองเป็น component แล้วก็โหลดเข้าไปที่ตัวนั้น เดี๋ยวเรา export ตัว route นะฮะ router เรา export router ออกไปใช้ข้างนอก เซฟ คนส่วนที่ต้องใช้ก็คือตัวเกี่ยวกับ view เพราะว่ามันเป็นส่วนหลักตัว router จะใช้กับทุกหน้า เดี๋ยวเรามา use ตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้อง import ก่อน import router from router เนื่องจากมันเป็น index.js แล้วมันเป็นถึงมันมี default อยู่แล้ว เราไม่ต้องอ้างถึงไฟล์ก็ได้ อ้างเป็นโฟลเดอร์ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำไม error อ๋อ อ๋ออ๋อดูแล เดี๋ยวนะลองเปิดหน้านี้ดู มีอะไรผิดหน่อย ตรงนี้ต้องใช้ from นะฮะ เสร็จแล้วก็ use router ให้ Vue มันใช้ router ตัวนี้ครับ มาใช้แล้ว error เลยฮะ แต่ว่าตรง router มีอะไรผิด เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ดูใน index.js มั้ง ผิดตรงไหนวะ เดี๋ยวเปิดไฟล์ขึ้นมาดู ตรงนี้ ต้องเป็น .vue อะแก้เป็น .vue ก่อน แล้วก็ตรงนี้เขียนผิด rename นะฮะเป็น about ที่พิมพ์ผิด about แก้นะ about about vue โอเค แก้เรียบร้อย น่าจะ หมดหรือยัง มีส่วนผิดอีกหรือเปล่า เดี๋ยวนะ error ตอน compile มันหายไปแล้ว มัน runtime error เดี๋ยวลองดู debug ลองดูอ๋อ ตัวนี้ครับ มันไม่รู้จัก Vue router เราต้อง import มาก่อน แต่เดี๋ยวเราจะใช้ format นี้ดีกว่า import เฉพาะส่วนที่ใช้ก็คือ create router กับ create web hash history นะฮะ จาก Vue router import มาแล้วก็ตัวนี้ไม่ใช้เอาใช้เฉพาะข้างในนี้ กด save ปุ๊บerror หายแล้ว น่าใช้ได้แล้วขึ้นมาแล้ว แต่มันยังไม่มีลิงก์ไปหน้านู้นหน้านี้ เดี๋ยวเราใส่ ที่เราใส่แค่โค้ดนะ ตรงส่วนที่ใช้งานเราต้องใส่เป็นtemplate HTML ก็ดูจากตรงนี้จะมี สองส่วน ส่วนนี้เป็นส่วนลิงก์นะฮะ เรา copy ส่วนลิงก์เนี้ยไปแปะไว้ตรง หน้าหลัก app.vue ตัวนี้เป็นหน้าหลักตรง main page ข้างใต้ main page ผมเอา component เดิมทิ้งก่อน แปะลงมา เอา comment ออก ตัวนี้ก็จะมีลิงก์ไป go to home go to about นะครับ แล้วก็ส่วน router view เนี่ยเป็นส่วนแสดงผล เราก็พอกดข้างบนมันจะมาแสดงผลข้างล่างไงแค่นี้ไม่มีอะไร format เรียบร้อย เดี๋ยวผม มีตัวคั่นนิดนึงดีกว่า คั่นตรงนี้จะได้แยกสองอันแตกต่างกันนะครับตัวนี้ home ก็จะไปที่หน้า slash คือนอกสุด ถ้าเข้าไปในโฟลเดอร์ about ก็จะเป็นหน้า about เดี๋ยวลองดูว่าหน้าตาเป็นไงขึ้นมาแล้ว go to home go to about พอกด to about ก็เป็น about กด to home ก็ home เป็นไงครับการใช้ Vite กับ Vue 3 ง่ายนิดเดียวครับ ใช้เหมือนเดิมเลย